เอาเชิญพี่เชิญน้องเด้อ คุ้มควงนะครับ มื้อนี้เป็นการทำบุญหาแม่บนนะครับ แม่บนกองคำ ออกมาตุ้มมาโฮมกันนะครับ มาเอาบุญนำกัน มาส่งดวงวิญญาณของแม่บนนะครับ กองคำขึ้นสู่สรวงสวรรค์นำกันเด้อ พี่น้องชาวกกค้อนะครับ หมู่ 4 แล้วก็ทุกๆ หมู่นั่นล่ะ จักเพิ่นมีจักหมู่ ผู้มาบ่ได้ก็บ่จำจักเทื่อ <laughs> จำแต่ซอยเข้ามาทาง ธ.ก.ส. นี่ล่ะ ว่าซั่น <laughs> ซอยดังเนาะ ซอย ธ.ก.ส. ผู้ใดก็ฮู้จัก บัดนี้ มื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบ่งไว้ลมดี โอ้ ครับ <laughs> อันนั่งก่อนนี่แม่จะยืนโดดมันสิขาจังเด้อ หาหม่องนั่งซะก่อน อ๋อ อยู่ใกล้ๆ อ๋อ แม่เติม <laughs> มื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบ่งไว้ลมดี บุญเฮามีจั่งผ่านพบ ละสัวละว่าบุญดอกคุณล้น ละคนกะมาหนาแน่น มาทำทานจนล้นอัง ผมผู้นั่งประกาศฮ้อง ฉลองทาน ได้อาละพอ ละจั่งว่าสาธุเด้อ ละจั่งว่าบัดนี้เด้อ จั่งว่าบัดนี้ท่านมาฝากทรัพย์ลงบัญชี ลงทะเบียนการทำดี เพื่อผ่านทางสวรรค์ฟ้า อนิจจตาพาเปิ้นเว้า โอ้ยฟังเอาเว้าบ่เที่ยง วันนี้เว้าปากเกียง โอ้ยวันหน้าสิอยู่ไส เพิ่นว่าเดินก็ยังได้หาย ใจอยู่หากคือยัง มื้อใดพังทลายลง กะสัวละว่าตายบ่มีฮู้ สิเป็นครูหรือเป็นข้อย เป็นนายฮ้อยหรือนายพัน เอ้ย เอ้ย ก็คือกันบ่มั่นแก่น ละมีเงินล้านเงินแสน เป็นเศรษฐีอย่าฟ้าวเว้ากระเป๋าปี บัดเหี่ยวทง ให้มาปลงใจสร้าง ทางสวรรค์เพิ่นเปิดป่อง ถึงนิพพานของน้อง หีบมาสร้างว่าสวนบุญ จั่งว่าเดี๋ยวนี้เด้อ จั่งว่าเดี๋ยวนี้เด้อ โลกกำลังสิว่าวุ่น จากสิแตกกันหรือดา ให้หาบุญมารองรับ ได้ซอยแฮงกันไว้ ฟาดปัจจัยดอกลงพื้น ศาสดาอาลัมค่า ทั้งตักบาตรและหยาดน้ำ บุญสิคำว่าซอยสู่ ทรัพย์สมบัติบอกให้หูบ่มี แก่นละมีสารเชิญทำบุญดอกทำทาน ให้ย่างมาดอกทางพี่ ฟังโฆษกเสียงดี โอ้ยขอบคุณเก่งเสียงเด้อ สมัยดังดีให้ ครับ ครับเดี๋ยวจัดให้เด้อไปนั่งอยู่สักก่อนแหล่อยู่ตอนนี้ <laughs> โอ้ยแฟนคลับกระได จนจะได้ใส่โซ่ไว้พุ่นละบัดนี้จักหน่อยนี่ <laughs> ใจเย็นๆเด้อ ขาเด่น <laughs> ฟังโฆษกบ่าวโอเล่ขั้นเสียงดี สิได้อวยละพ่อให้ท่านทอได้เอ้ยเอ้ย บ่ได้ว่า อีแม่เอ้ยเป็นทรัพย์สินเงินตาคนละบาทดอกละเบียรับพรแล้วจังคอยมือ ทั้งเจ้าภาพเพิ่นกันยังเฟื่อเจ้าภาพใหญ่ดอกไงงาม เพื่อทำบุญดอกทำทาน อย่าด่วนเมียดอกทรงฟาว เราทั้งผู้สาวและผู้เฒ่ามาเอาบุญอย่างเต็มอิ่มปรารถนาแล้วยิ้มยกมือขึ้นดอกใส่ หัว เกิดชาติใดก็จะได้ไปดอกเกลือกลัว น้ำความทุกข์หรือความจนให้เป็นคนมีเงินหมุนหุ่นสวยดอกรวยลำ โดยผลท่านอันเจ้าสร้างทางกุศลอันเจ้าแต่งเสาเย็นสายหรือบ่ายแลงองค์อินทาลงสู่ฟ้าสวรรค์กวาง ให้ ลำแยง สวรรค์ฟ้า ให้ลำแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ เอ้ยเออเออเออโอ้ยโอ้ยเออเอ้ย เอ้ย ลันนา เก่าสิแรงสิบสิแรงให้แรงแต่ให้ดอกหน้าสวนสวนหัวใจของเฮายาสูมีดอกทางแรง มโนแปลงไม้พร้อมปลาการอากาแก่บุญหนักมีอยู่แท้เพียงแต่เจ้าให้อ่านถึงโอ้ยจับมือซื่อๆก็มีแห้งเนาะ <laughs> ก็บ่ติดมาจาก20 บาทเนี่ยเนาะ <laughs> หยอกไปซื่อๆนั่นแหละเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆเขามาตักทาย อ่ะ พี่น้องทั้งนี้อีแม่แล้วถามว่าได้โคศกมาแต่ใส่มาหน้าตารอแต่ว่าสันโอ้ยได้ยินแล้วมีแห้ง บ่กินดอกเขาสวยอิ่มแล้วเด้อบ่ต้องเฮ็ดมาดอกเนาะกินพวกขา มาจากบ้านโนนม่วงตัวอีแม่ โนนม่วงโนนใหม่นี่ล่ะโคศกใหม่ดอกของก็หัดว่า <laughs> ของก็หัดว่าหว่างโควิดนี่ล่ะ แต่กี้ก็ไปร้องไปลำนั่นล่ะ พอดีเขาเจ้าสั่งงด งดมหรสพ ก็เลยอ่านอวยนะครับ มาหัดว่าหัดทำลองเบิ่ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหลีบัดทีนี้ โอ้ย จอบร้อยอีหลีติพ่อ มาจอบดูแท้ <laughs> ผู้บ่าวรุ่นนี้มีแต่มักจอบร้อยเนาะ ตาสะออนไล่ <laughs> อ่านรายชื่อจักหน่อยเนาะแม่เนาะ ค่อยไปละยามมื้อเช้า จังซี่ละแขกไปแขกมานะครับ ผู้มากะถามข่าวถามข่าวกันก็มี คันยาวหลายก็สิคุยกันบ่รู้เรื่อง ซุมถ้าฟ้อนก็ถ้าฟ้อนช่วงบ่ายพุ้นละ ว่าแต่อย่าเมาก่อนเด้อ กินค่อยกินค่อยไปนะครับ ก็มีแม่ห้ามแหน่จักหน่อย มันสิบ่ได้อยู่กุ้มมื้อ <laughs> ค่อยจิบ แม่นหยังพ่อ อ๋อ นกเขาบ่ขันนั่นติพ่อ อุ้ย ก็ได้ละเนาะ ซ้อมมา 3 เดือนพุ้นตั๊วเพลงนี่ ตอนอยากได้แต่เงินละตอนนี้ เอาทิป โอ้ย อีพ่อก็สิทิปปัดทีนี้ หน่อยแท้ ทิปเป็นร้อยโลด เป็นหยังร้องให้สองเทื่อพุ้นตั๊ว <laughs> อุ้ย ครับ ทิป เอาผู้ละ 20 ก็ดีคือกันล่ะ ครับ 20 แล้วก็บ่ได้ดอก พุ้นใส่นักดนตรีนำแน่ เพราะยี่แข่งแย่งอยู่หั่น อันนั้นก็ใช้เงินเป็นเด้ นั่นก็ได้ คันบ่ให้นำ คันบ่ได้นำหมู่ก็ส่งหน้ายากแต่เด้นั่น <laughs> ขอบคุณอีพ่อเนาะ ให้ทิปขอนกเขา เดี๋ยวจัดให้เด้อพ่อเด้อ นะครับ อ่านรายชื่อจักหน่อยนะครับ ก็มีคุณแม่บัวรอง อันทชัยนะครับ 100 บาท แม่ปั่นนะครับ แม่ปั่นนะครับ ทองแสงนี่ก็ 100 บาท แม่สมพิษนี่ครับผม ไว้ๆ นี่แหละอีพ่อ แม่สมพิษ นิละพาย นิละพายนะครับ 200 บาท นิละพาย โอ้ พาย พายเนาะ นิละพายนะครับ 200 บาทนะครับ คุณพ่อเพ็ญศักดิ์นะครับ โคตรสุวรรณนี่ก็ 200 บาทนะครับ คุณแม่ดาหลานะครับ อินพรหม พร้อมครอบครัว 200 บาท แม่ตุ้มนะครับ พร้อมครอบครัวนี่ก็ 100 บาท แม่ขี้เกตแก้ว 100 บาท แม่จอยขันทีนะครับ 150 บาท คุณแม่ปะเทียงนะครับ หันขวานะครับ 100 บาท คุณแม่แววลาบน้อยนะครับ คุณแม่แววลาดน้อยนะครับ 100 บาท แม่นกแก้วพรศรีนะครับ 50 บาท แม่ประมวลศรีงอกนะครับ 100 บาท คุณพ่อไมตรี คาลาแสง จังซี่ก็ 120 บาท คุณแม่บัวสด ศรีสงครามนะครับ 200 บาท คุณพ่อมันนะครับ คุณพ่อมัน มังเนาะ คุณพ่อมัง <laughs> เอาบอกง่ายๆ มังจังซี่นะ ค่าสะกดอยู่ <laughs> อ่านลางเทื่อกับปึก ปึกคือสิง่ายๆ แต่ว่าแห่งปึก <laughs> นะครับ คุณพ่อมัง ตาดชัยสงฆ์ ตาลชัยสงฆ์นะครับ 100 บาท คุณแม่ท่องเสนนะครับ อินทศรีนะครับ 100 บาท ต่อมากับแม่ไร่ ชัยศรีหา ชัยศรีทา จังสี่ตัวเปลี่ยนนามสกุลให้เพิ่น 100 บาท คุณพ่อสรินนะครับ ดาราแสงนะครับ 100 บาท คุณแม่สุรินทร์บ่ เว้ย ก็บ่ใส่สระอูให้เนาะ <laughs> คันแม่นเดาก็สิถืกอยู่ได้บางหัน <laughs> ว่าอยู่ มันอาจจะแม่นสุรินทร์นะ ว่าได้เป็นสรินทร์เนาะ เอา บ่เป็นหยัง เขียนขาดเขียนเกินผิดพลาดแก้ไขได้เนาะ คุณพ่อสุรินทร์ ดาราแสงนะครับ 100 บาท แม่สมบูรณ์ เขตข้าม จังสี่กัน 100 บาท คุณพ่อบรรจง แม่นุย แม่นุยนะครับ เมา โอ้ เมาะราศี โอ้ นามสกุลอ่านยากเติบอยู่ที่นี่เนาะ 200 บาท ต่อมากับพ่อปีดานะครับ หานมนตรีนะครับ 100 บาท คุณพ่อจ้านนะครับ เฮาวันนะครับ 100 บาท แม่สมบูรณ์ ชัยอินทร์นะครับ 100 บาท แต่กะหมอนหนึ่งลูก ต่อมากับพ่อค่ำ ค่อมสิงห์นะครับ 100 บาท แม่ท่องลำนะครับ ผู้ติวัฒน์นะครับ 100 บาท หมอนหนึ่งใบ ต่อมากับแม่นิด อินพิมพ์นะครับ 100 บาท แม่หวันนะครับ สุปัญญา 100 บาท แม่กิตตานะครับ ศรีคามาศนะครับ 100 บาท คุณแม่กลมเนี่ยเนาะ บ่แม่นแม่กมลดอกติเนาะ แม่กลมบุญธรรมนี่ก็ 200 บาท แม่เย็นตาดีนี่ก็ 100 บาท อ้าว เบิดแล้วเล่มนี่ เอาเอื้อยเอ้ย เอาไปส่งแผนกบัญชีนะครับผม ครับ พ่อบ่ได้ดอกเตยอย่างเดียวบ่ได้ มันบ่แม่นหมอลำกลอนซิ่ง <laughs> ช่วงนี้ช่วงทำการทำงานอยู่นะครับ เป็นการเป็นงาน เป็นพิธีรีตองนะครับ คันมักม่วนก็บอกเจ้าภาพเพิ่นจ้างต่อเด้อ มื้อแลงบ่เอาหลายดอก เอาจัก 8,000 มื้อแลง <laughs> แม่กมล ผมว่าอยู่สิแม่นแม่กลม คือแม่กมล จะดอกว่ามันอ่านได้สองอันนะครับ นั่นก็เลยอ่านให้สองเทื่อเนาะ <laughs> บ่แม่นแม่กลมเด้อ แม่กมล บัดนี้แก้จังสี่ตัวภาษาไทย เขียนได้แต่ว่าอ่านได้หลายอันหลายแนว น่าจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ผู้ข้าจะได้อ่านถูกตรง <laughs> แม่กมลบุญธรรมเนาะ จังสี่ตัว ทักท้วงกันมาเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ จังสี่ล่ะ มันบ่แม่นบ้านเดียวกันเนาะ คันได้มาอีกจักสามเทื่อก็สิคล่องอยู่คุ้มนี่ ป๊าด บักห่าเนี่ยมาว่าดีแท้ โฆษกจะได้มาปากแมวเตียว <laughs> มึงสิให้แต่ไทตูนี่ตายติ มึงยังสิคล่องปฏิว่าเนาะ เอามันเป็นเรื่องธรรมดาดอกอีแม่ เว้าหม่องมันหลอดเนาะ มีผู้เกิดมีผู้ตายนั่นล่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา ห้ามกันบ่ได้นะครับ มนุษย์เฮาเกิดมา เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะครับ ผู้ตายตายไป ผู้อยู่ผู้ยังก็เฮ็ดบุญหา เฮ็ดแล้วก็แล้วดอกเพิ่นว่า คือคำเพิ่นว่าอีหลี บ่มีไผกลับมาเฮ็ดอีกเทื่อที่สองดอก มันเฮ็ดบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายๆเนาะ เฮ็ดบุญ แม่นบ่พ่อ เบิดบ้านเบิดเมืองจั่งเป็นบุญ มันบ่มันปานใดในการตาย แต่ว่ามันห้ามกันบ่ได้ เอ้า นะครับผม มากินมาทานนำกันเด้อ พี่น้องป้องปาย <laughs> ทุกกลุ่มทุกกวงก็ดีนะครับผม คันบ่มีการตายโฆษกก็สิตกงานซั่นตั๊ว <laughs> แม่นบ่พ่อ แม่นความจริงเด้เนาะ ก็สิบ่มีผู้ใดหัดผู้ใดเรียนเด้เนาะแม่ แม่นบ่ คันบ่มีการแต่งงานก็สิบ่มีพ่อพราหมณ์ มันเป็นของคู่กันนะครับ ทำใจยอมรับความเป็นจริงอีแม่เอ้ย ความเป็นจริง โศกเศร้าแน่ก็ธรรมดาเนี่ย คอยดีวันดีคืน จิตใจก็สดใสไปดอก เพิ่นว่าอย่าให้จมปักอยู่กับอดีต ให้มองไปทางในอนาคต ชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอน หาความสุขไว้ ถึงจะบ่ฮ่างบ่มีก็ซ่างหัวมันเถาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาส่ำเฮานี่มันบ่ฮ่างบ่มีดอก นอกจากสิถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 <laughs> แต่ว่าขอให้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็แล้วกัน โรคภัยไข้เจ็บบ่เบียดบ่เบียน ก็เป็นอันว่ามีความสุขแล้วของมนุษย์โลกเฮาเนาะ ละสาธุเด้อ ข้าขออวยพรให้ผู้ทำทานประพฤติชอบ ประกอบศีลห้าข้อ ขอให้เจ้าจงอยู่ดี สุขในโลกมนุษย์นี้ ให้เป็นหนึ่งในความสุข สุขทางกายดอกทางใจ ประสงค์หยังให้เห็นพร้อม สุขเบิดกอดอกเบิดเสื่อ ทั้งผัวเมียและลูกอ่อน สุขฮอดลูกฮอดเต้า โอ้ยวงเสือหมู่คณะ โอ้ยน้อพ่อ คันแม่นเจ้าเฮ็ดให้ ขอให้ได้ดอกเงินตรา ละคันแม่นเจ้าเฮ็ดนา ขอให้เจ้าดอกหมานเข้า เด้อพ่อเด้อ เหล้าข้าวเปลือก สูงสัวดอกลำตาล เหล้าข้าวสาร สูงสัวดอกลำพร้าว เหล้าข้าวเจ้า สูงสัวดอกลำยาง สนุกแล้วในปาง ได้จ่ายเงินเป็นล้าน คนมายืมดอกเบิดบาน กำไรดีเอ้ย เอ้ย ดอกเบี้ยปง เด้อแม่เด้อ เงินเต็มตุงโอนตน จนคนย่องเจ้าว่ารวย ขอให้ทราบไปด้วยอย่าล้มป่วยดอกทั้งยืน อายุยืน โอ้ย พันปีให้อยู่ดีดอกคือเบา อยู่ไปนั้นอย่ามีเฒ่า นั่งยานและแขวร้อนให้มีพรอยู่เฝ้า โอ้ย บุญเจ้า จงรักษา ขอให้เป็นดอกยอดฟ้า อย่าเป็นดอกผักขมหนาม เป็นมาลาดวงงาม ดอกอยู่ภายดอกในบ้าน บุญสมภารจงนำอยู่ นำสู่ทุกก้าวย่าง อย่ามีทางสีเศร้าให้ตัวเจ้าอยู่สำบายนั่นละนาม พ่อแม่เอ๋ย เออ เอ๋ย เอ๋ย โฮโอโฮโอ เอ๋ย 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 ลันนา ตีได้เลยแม่เด้อ ตี 3 บาทนะ อย่าตีบาทเดียว <laughs> ตีฆ้องจักบาทเด้อ ว่าซั่นบ่ได้ ต้องตี 3 บาท <laughs> จังว่าสาธุเด้อ จังว่าสาธุเด้อ อายุยืนยาวมั่นพันวาสาอย่าได้ลาเด้อ อีพ่ออีแม่ เฒ่าๆ โถๆ หัวงอกๆ ขาวๆ นั่งอยู่นำหมู่นี่ล่ะ อายุยืนๆ เด้อแม่เด้อ อายุยืนยาวมั่นพันวาสาอย่าได้ลา ตาให้ใสส่องแจ้งคือแต่ครั้งเมื่อหนุ่มสาวเด้อ <laughs> หูสองข้างเจ้านั้นให้ได้ยินฮอดหอยไตพุ้นเด้อแม่เด้อ บัดนี้เด้อ อันซุ่มหูตึงๆ น่ะ กลับมาให้มาได้ยินฮอดหอยไต เขาเว้าหยังอยู่คุ้มใต้โตเจ้าก็ให้ได้ยิน ป๊าด มาสั่งกล้าเว้าพื้นกูแต่สิ ขันหามนต์มึงไปกินน้ำเย็นเฮียนพ่อใหญ่บ้านติ <laughs> ให้มันกลับคืนมาคือเก่า เอาผู้เพิ่นไปขายค้าก็คือจังคันเดียวกันนะครับ กำไรดี อย่ามีคนมาต่อรองบัดหาขายนอกสินค้า กำไรดีมื้อละ 550,000 คือจังพรผู้ข้าว่า มื้อบ่หมานอีหลีเอาจัก 55,000 พอได้ค่าน้ำมัน เอาผู้เพิ่นมักซื้อเลขก็คือจังคันเดียวกันเด้อ ถืกสองโตสามโต โตดเต็งคันบนล่าง ฝันยามใดก็ให้คิวอย่าไปตรงกันกับเลขอั้น พันคูณพันเป็นอย่างน้อยพอได้ดอกค่าเบียร์ ส่วนที่เหลือก็ไว้ถ้าจ้างหมอลำ พร้อมติดเผิงหมอลำพร้อมเนาะ เอาขอบคุณเด้อสำหรับผลงานเพลงที่แนะ